สิบห้า เคล็ดลับกิน แล้วก็ทำยังไงให้ผอมสไตล์คนขี้เกียจ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ forty Young Fit สี่สิบ ก็ฟิตได้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องวิธีการกินยังไงให้ผอมนะคะ ไม่ต้องกินคลีนก็ผอมได้ค่ะ แค่เลือกกินให้ถูกนะคะ ดังนั้นวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ เทคนิค สิบห้า ข้อนะคะ ในการกินอาหารแล้วก็ทำยังไงให้ผอมแบบคนขี้เกียจค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงนมวัวค่ะ เพราะว่านมวัวเนี่ยมีน้ำตาลแล้วก็ไขมันที่สูงกว่านมถั่วเหลืองหรือว่านมอัลมอนด์หรือว่านมพิสตาชิโอค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ ติดกาแฟที่ต้องมากับนมนะคะ ก็แนะนำให้เลี่ยงนมวัวนะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นนมพิสตาชิโอหรือนมอัลมอนด์แทนนะคะ เทคนิคง่ายก็คือถ้าเกิดร้านกาแฟร้านนั้นคาเฟ่ร้านนั้นไม่มีนะคะ เราก็ซื้อนะคะ พกไปเลยแล้วก็ยื่นให้กับคนขายหรือว่าบาริสต้าได้เลยค่ะข้อสองแล้วค่ะทุกคน เวลาซื้อของนะคะ อย่าดูแค่คำว่า low fat ค่ะ สิ่งที่คุณควรต้องดูนะคะว่าขนมหรืออาหารบางอย่างนะคะ ที่ติดคำว่า low fat ก็จริงนะคะ แต่ว่าคุณรู้ไหมคะว่าบางทีเขาเติมน้ำตาลลงไปนะคะ เพื่อให้รสชาติของอาหารอันนั้นน่ะอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นสิ่งที่คุณได้ก็คือน้ำตาลนะคะที่สูงขึ้น ซึ่งจะทำให้ลดความอ้วนได้ยากมากขึ้นค่ะ ดังนั้นหลักง่ายๆในการเลือกซื้อของนะคะ ไม่ต้องดูคำว่า low fat เลยค่ะ แต่ว่าให้ดูฉลากโภชนาการนะคะ ว่ามีน้ำตาลกี่กรัมนะคะ เท่านั้นก็เพียงพอแล้วค่ะข้อสามค่ะ ระวังอาหารต่างๆนะคะ ที่คุณคิดว่าคลีน แต่จริงๆแล้วแฝงไปด้วยน้ำตาลแล้วก็คาร์บที่สูงมากเลยทีเดียวค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ อาหารจำพวกกราโนล่านะคะ ซีเรียลนะคะ พวกนี้นะคะ มีน้ำตาลแล้วก็มีคาร์บที่สูงมากเลยนะคะ กินมากๆก็คืออ้วนนะคะ ไม่ได้ลดความอ้วนได้เร็วมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีพวกน้ำสลัดต่างๆนะคะ ถ้าน้ำสลัดเนี่ยแนะนำให้กินเฉพาะแค่บาลซามิกหรือน้ำมันมะกอกเท่านั้นนะคะ นอกนั้นนะคะน้ำสลัดอื่นๆเนี่ยก็คือไขมันเยอะหมดเลยนะคะ อีกเมนูที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือโคสลอค่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นสลัดนะคะ แต่จริงๆแล้วโคสลอเนี่ยเป็นสลัดที่น้ำตาลสูงมากๆเลยทีเดียวค่ะ เลี่ยงได้เลี่ยงค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วน้ำตาลเยอะเหมือนกัน ผักอบกรอบไร้น้ำมัน แล้วก็ผลไม้อบแห้งต่างๆค่ะอ๋อ แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ กล้วยนะคะ กล้วยหอมนะคะ ก็มีคาร์บที่สูงมากทีเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วอะกล้วยหอมก็คือให้ประโยชน์มากเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นแนะนำให้กินไม่เกินวันละหนึ่งลูกก็พอค่ะ สำหรับกล้วยหอมค่ะ ถั่วธัญพืชต่างๆก็เช่นเดียวกันนะคะ ประโยชน์สูงมากเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดเรากินมากกินเพลินไปนะคะ ก็จะทำให้อ้วนด้วยเช่นกัน ดังนั้นวิธีการกินนะคะ อย่างเช่นนะคะ เมล็ดอัลมอนด์นะคะ ก็ให้กินไม่เกินวันละสิบเม็ดก็พอค่ะข้อสี่แล้วนะคะทุกคน อยากลดความอ้วนไวนะคะ ระวังอย่าให้เกิดอาการท้องผูกค่ะ สำหรับคนที่กินผักเยอะๆนะคะ ก็ให้ดื่มน้ำตามไปด้วยเยอะๆเช่นเดียวกันนะคะ วันละ สองถึงสาม ลิตรได้เลยนะคะ เพราะว่าการกินน้ำเข้าไปนะคะ จะจะไปช่วยนะคะ ช่วยย่อยแล้วก็ช่วยดันผักออกมา ถ้าเกิดคุณไม่กินน้ำเพียงพอนะคะก็ทำให้ยิ่งท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็ขับถ่ายไม่ออกไปกันใหญ่เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรื่องของการท้องผูกนะคะ ก็ให้กินอาหารที่มีพรีไบโอติกเยอะๆนะคะจำพวกกิมจินัตโตะนะคะ เทมเป้ผักกาดดองค่ะอ๋อแล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะ ให้กินข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แทนไปเลยนะคะ ข้าวขาวค่ะ ข้อห้าแล้วนะคะ ทุกคนเป็น trick เด็ดๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะเร่งหรือว่าเพิ่มอัตราการเผาผลาญนะคะ นั่นก็คือการดื่มกาแฟแล้วก็ชาเขียวแล้วก็ชาอูหลงค่ะสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะคะ แนะนำให้ดื่มชากาแฟนะคะ ก่อนออกกำลังกายประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ จะช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญพลังงานของคุณให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยเพิ่มความอึดในการออกกำลังกายของคุณให้ยาวนานมากขึ้น เมื่อออกกำลังกายได้นานยาวนานมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ลดไขมันได้ดียิ่งขึ้นค่ะข้อหกค่ะ ว่าด้วยเรื่องการยับยั้งให้การดูดซึมแป้งแล้วก็น้ำตาลค่ะ แนะนำนะคะให้คุณกินผักใบเขียวนะคะ ในระหว่างมื้ออาหารหรือว่าในระหว่างที่คุณกินแป้งหรือว่ากินข้าวค่ะเพราะว่าเจ้าตัวผักใบเขียวเนี่ยนะคะ จะไปช่วยลดกระบวนการดูดซึมข้าวนะคะ ที่จะเป็นจากแป้งไปเป็นน้ำตาลนั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการกินถั่วธัญพืชต่างๆนะคะ ในระหว่างการกินข้าว หรือว่ากินเค้กอะไรพวกนี้นะคะ เจ้าตัวถั่วธัญพืชต่างๆเหล่านี้ล่ะค่ะ จะไปช่วยลดกระบวนการดูดซึมแป้งแล้วก็น้ำตาลนั่นเองค่ะ ข้อเจ็ดแล้วนะคะสำหรับสายหวานหวานทั้งหลายนะคะ ที่อยากจะกินขนมหวานให้กินขนมหวานจบภายในเที่ยงค่ะพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยฮอร์โมนต่างๆ แล้วก็ระบบเผาผลาญพลังงานของเรานะคะ จะทำงานได้ดีในช่วงเช้ามากกว่าช่วงเย็นค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะกินขนมนะคะ กระจุบกระจิบนะคะ ก็แนะนำให้กินในช่วงเช้านะคะ ร่างกายจะได้เผาผลาญให้หมดภายในเที่ยงค่ะ แล้วก็ตอนบ่ายก็ไม่กินแล้วนะคะ สมมติว่าคุณอยากจะกินนะคะ ทุเรียนนะคะ ก็กินวันละหนึ่งพลูนะคะ เท่านั้นพอแล้วก็กินเป็นมื้อเช้าค่ะ ไม่ต้องกินช่วงบ่ายค่ะ แค่เนี้ยก็จะทำให้คุณอ้วนน้อยลงแล้วค่ะข้อแปดแล้วค่ะทุกคนให้คุณนะคะ ดื่มน้ำนะคะ วันละ สองถึงสาม ลิตรค่ะ มีการวิจัยพบแล้วนะคะ ว่าการดื่มน้ำเนี่ยสามารถเร่งอัตราการเผาผลาญพลังงานได้หลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ น้ำเนี่ยจะช่วยดีท็อกของเสียออกจากร่างกายนะคะ จะทำให้ผิวพรรณไม่แห้งนะคะ ผิวพรรณสดชื่น แล้วก็ช่วยในเรื่องการขับถ่ายนะคะ ที่สำคัญก็คือทำให้คุณอิ่มนานแล้วก็ไม่หิวบ่อยค่ะข้อเก้าแล้วค่ะทุกคนสำหรับคนที่ชอบกินขนมจุบจิบนะคะ ตัวเองก็เหมือนกันนะคะ เป็นคนติดขนมมากเลยนะคะ แต่ว่าเราจะมีวิธีกินยังไงนะคะ ให้กินขนมนั้นให้อ้วนน้อยที่สุดค่ะ นั่นก็คือข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการกินเค้กค่ะ แนะนำให้กินชิฟฟ่อนเค้กหรือว่าสปันเค้กนะคะ เน้นที่เนื้อเค้กไม่ใช่เนื้อครีมค่ะส่วนคนที่ชอบกินทุเรียนนะคะ ก็ให้กินทุเรียนที่หามมากกว่านะคะ มากกว่าทุเรียนสุกเพราะว่าทุเรียนสุกเนี่ยจะมีน้ำตาลมากกว่าค่ะอีกข้อเลยนะคะสำหรับสายกล้วยทั้งหลายนะคะกล้วยปิ้งนะคะน้ำตาลสูงเยอะมากกว่ากล้วยธรรมดานะคะดังนั้นหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยนะคะให้กินกล้วยแบบธรรมดาเนี่ยค่ะดีที่สุดแล้วค่ะข้อสิบแล้วค่ะทุกคนให้ทุกคนระวังน้ำตาลแฝงนะคะที่อาจจะอยู่ในอาหารต่างๆซึ่งเราอาจจะคิดไม่ถึงมาก่อนค่ะเช่นพวกน้ำผลไม้กล่องนี่นะคะบงมากเลยนะคะเลี่ยงได้เลี่ยงเลยค่ะเพราะว่ามีน้ำตาลเยอะมากกว่าผลไม้ปกติค่ะดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะกินผลไม้นะคะไม่ต้องกินน้ำผลไม้กล่องแต่ว่ากินเป็นผลไม้เป็นลูกๆเนี่ยแหละค่ะผลไม้ลูกๆนะคะมีกากใยสูงเยอะกว่ามีวิตามินเยอะกว่าแล้วก็มีน้ำตาลน้อยกว่ามีประโยชน์มากกว่าค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เลี่ยงกันเลยนะคะนั่นก็คือน้ำซุปเกาเหลาค่ะเพราะว่าบางร้านนะคะก็ใช้น้ำตาลนะคะผสมลงไปในน้ำซุปนะคะนั่นก็คือจะทำให้เรามีรสชาติที่อร่อยแล้วก็หวานมากขึ้นนะคะดังนั้นแนะนำให้คุณนะคะสั่งก๋วยเตี๋ยวแยกน้ำกินแห้งไปเลยนะคะจะดีที่สุดค่ะข้อที่สิบเอ็ดแล้วค่ะเวลาคุณสั่งอาหารนะคะตามสั่งหรือว่าส้มตำทั้งหลายนะคะบอกแม่ค้าไปเลยนะคะว่าไม่ต้องใส่ผงชูรสค่ะเพราะว่าเจ้าตัวผงชูรสนะคะแล้วก็อาหารแปรรูปต่างๆนะคะก็จะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินของเรานะคะแปรปรวนเมื่อฮอร์โมนอินซูลินแปรปรวนนะคะก็จะทำให้ลดไขมันได้ยากค่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะในเรื่องของการหลีกเลี่ยงอาหารพวกแปรรูปนะคะก็ให้คุณนะคะพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่มองด้วยตาเปล่าเราไม่รู้ว่าอาหารพวกนี้ทำมาจากอะไรนะคะยกตัวอย่างเลยนะคะระหว่างลาบอกไก่กับยำหมูยอนะคะคุณจะเลือกแบบไหนแนะนำให้คุณเลือกลาบอกไก่ค่ะเพราะว่ายำหมูยอนะคะก็ไม่รู้ว่าหมูยอเนี่ยประเด็นคือไม่รู้ว่าทำมาจากอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็คือไม่แนะนำให้เลือกแต่ว่าอกไก่เนี่ยเราเห็นด้วยตาเปล่าเรามองด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วนะคะว่ามันเป็นไก่หรือพวกยำกุนเชียงแล้วก็น้ำตกหมูนะคะคุณจะเลือกอะไรก็แนะนำให้เลือกน้ำตกหมูค่ะเพราะว่าเราเห็นได้เลยด้วยตาเปล่านะคะว่าน้ำตกหมูเนี่ยมีหมูอยู่ในนั้นนะคะแต่กุนเชียงเนี่ยคุณมองกุนเชียงแล้วรู้ไหมคะว่ากุนเชียงทำมาจากอะไรคุณไม่รู้ใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเกิดคุณตอบได้แบบนี้แล้วนะคะวิธีการเลือกกินนะคะเลือกแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะไม่ต้องคิดมากซับซ้อนค่ะข้อที่สิบสองแล้วค่ะทุกคนที่ทุกคนพยายามหลีกเลี่ยงนะคะผักที่มีคาร์บสูงนะคะก็จะมีอะไรบ้างก็คือพวกตระกูลหัวทั้งหลายนะคะเผือกมันฟักทองข้าวโพดแครอทค่ะหรือวิธีการกินผักพวกนี้ถูกต้องนะคะนั่นก็คือถ้าคุณจะกินผัดฟักทองกับไข่นะคะก็ให้กินผัดฟักทองกับไข่เนี่ยเปล่าๆไปเลยไม่ต้องกินกับข้าวแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณกินกับข้าวเนี่ยก็แสดงว่าคุณกินแป้งกับแป้งหรือว่าคาร์บกับคาร์บไปด้วยกันโดยมื้อนั้นคุณก็จะได้แต่คาร์บนั่นเองค่ะเอาละค่ะทุกคนสามข้อสุดท้ายแล้วนะคะนอกจากเรื่องราวของมื้ออาหารแล้วนะคะเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องเทคนิคหรือวิธีการทำยังไงนะคะถ้าเกิดคุณไม่อยากออกกำลังกายหรือขี้เกียจออกกำลังกายค่ะ ข้อที่ สิบสาม ค่ะ นั่นก็คือการกิน สอง มื้อ หรือกิน สาม มื้อไปเลยนะคะ ไม่กินจุบจิบในระหว่างวันค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะคะ ว่าการลดความอ้วนนะคะ มันมีวิธีกินซอยเป็นมื้อย่อยๆนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก มื้อนะคะ อันนี้ถือเป็นวิธีการที่ผิดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณยิ่งซอยมื้อนะคะ ก็จะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยหลั่งออกมาบ่อยๆนะคะ ซึ่งจะทำให้แปรปรวนเข้าไปใหญ่เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะลดความอ้วนได้ให้ไวมากขึ้นนะคะ แนะนำให้คุณทำ ไอ เอฟ หรือว่า Intermittent Fasting นะคะ สิบหกทับแปด หรือ สิบสองทับสิบสอง ค่ะจำเอาไว้เลยนะคะว่าการที่เราปล่อยให้ตัวเองนะหิวนิดๆนะคะ ถือเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่จะทำให้ลดไขมันได้ไวมากขึ้นค่ะอ๋อสำหรับคนที่ทำ ไอ เอฟ นะคะ ก็ระวังนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองนะคะ หิวจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณกินอาหารตอนหิวนะคะ จะทำให้ฮอร์โมนอิ่มแปรปรวน ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณกินอะไรก็ไม่อิ่มแล้วนะคะ จะทำให้ลดความอ้วนได้ยากมากขึ้นค่ะเทคนิคง่ายๆเลยนะคะสำหรับคนที่ทำ ไอ เอฟ แล้วก็มีอาการหิวในระหว่างวันนะคะ แนะนำให้คุณกินโปรตีนนะคะ โปรตีนไขมันต่ำเนี่ยจะทำให้อิ่มนานแล้วก็อยู่ท้องแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ ข้อที่ สิบสี่ แล้วค่ะทุกคน ถ้าไม่อยากออกกำลังกายนะคะ ให้เพิ่ม นีท ค่ะ เอ็น อี เอ ที นีท นี่ก็คือการเผาผลาญไขมันได้โดยคุณไม่ต้องออกกำลังกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานบ้านนะคะ อันนี้บอกได้เลยว่าเผาผลาญดีมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะสำหรับสาวออฟฟิศทั้งหลายนะคะ ให้ลุกขึ้นมาเดินเอกสารในระหว่างวันนะคะ จอดรถไกลๆบ้างนะคะ แล้วก็ขึ้นบันไดแทนการขึ้นลิฟต์ค่ะสำหรับสายเดินทั้งหลายนะคะ แนะนำให้เดินวันละ ห้าถึงหกพัน ก้าวค่ะ แค่นี้คุณก็ผอมได้โดยไม่ต้องออกกำลังกายเลยค่ะ ข้อที่ สิบห้า แล้วค่ะทุกคน เย่ การนอนให้ได้มากที่สุดแล้วก็การพยายามไม่เครียดค่ะแนะนำให้คุณนอนให้ได้นะคะ ประมาณวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงค่ะ จะช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญพลังงานได้ดีที่สุดเลยค่ะ แนะนำให้คุณไม่นอนดึกนะคะ แล้วก็แนะนำให้นอนในช่วงที่โกรทฮอร์โมนกำลังหลั่งนั่นก็คือ ห้าทุ่มนะคะ ถ้าเกิดคุณนอนในเวลานี้ได้ดีนะคะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อฟูนะคะ เมื่อกล้ามเนื้อดีนะคะ การเผาผลาญก็ดีค่ะ หน้าเด็กแถมหุ่นดีด้วยโกรทฮอร์โมนนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณทำได้ หนึ่งถึงสิบสี่ ข้อแล้วนะคะ ข้อที่ สิบห้า ขออีกอย่างหนึ่งก็คือการพยายามไม่เครียดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำ หนึ่งถึงสิบสี่ ข้อมาดีแล้วนะคะ แต่ว่าคุณมีความเครียดนะคะ ฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดเนี่ย ก็จะหลั่ง ซึ่งนั่นก็จะทำให้คุณลดไขมันได้ยากค่ะจำเอาไว้นะคะว่าถ้าเกิดคุณเครียดในการลดน้ำหนักนะคะ ถึงแม้กินดียังไงนะคะ น้ำหนักก็ไม่ลดค่ะ เอาละค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ สิบห้า เทคนิคนะคะ กินยังไงนะคะ ให้ผอมสไตล์คนขี้เกียจค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ